ครับสวัสดีครับผมบาส นัฐวุฒิ คุณปริยาครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมส์โกงนะครับ ก็เซอร์ๆนี่ไม่รู้เป็นคำชมหรือคำด่าไม่รู้กันนะก็จริงๆผมก็ก็เป็นคนชอบอะไรง่ายๆก็เป็นเสื้อเชิ้ตหรือว่ากางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงพอดีเพิ่งไปได้เสื้อตัวนี้มามีความรู้สึกเหมือนแบบคนขายราเมงดีครับผมชอบครับ
อะไรยังไง
ผมสนใจในแง่งานมากกว่าหมายถึงว่าตัวผมก็ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวฮะก็จะแต่งประมาณนี้แหละแต่ว่าคือผมในฐานะคนทำงานนะบางทีเรา ก็มันจะต้องเกี่ยวข้องกับการคิดตัวละครเพราะว่าเสื้อผ้ามันจะสะท้อนความเป็นตัวละครอยู่แล้วใช่ไหมฮะผมก็ต้องศึกษาว่าอ่าวัยรุ่นมันมีกี่สไตล์คน character แบบนี้จะแต่งตัวประมาณไหนอะไร เอ่อไม่ค่อยนานนะเพราะคือถ้าเป็นแบบธรรมดาไปดูหนังอะไรบางทีผมก็เสื้อยืดขาสั้นเสื้อเชิ้ตขาสั้นง่ายๆอะนอกจากว่าถ้าต้องไปทำอะไรที่มันแบบเป็นกิจกรรมจริงจังหน่อยก็อาจจะคิดนานนิดนึงครับผม
มีมีไอจ่าย
ช่วงหลังๆติด tote bag ฮะ
อ่าฮะ
เพราะว่าเราสัมภาระเยอะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบที่ชาร์จแบตสำรองหนังสือบางทีก็ใส่ขนมไว้กินระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีครับแหล่งช็อปของผมหลังๆหลังๆเป็นในห้างหมดเลยนะก็เราก็ช็อปง่ายๆพวกแบบ Uniqlo พูดแบรนด์ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
Uniqlo Muji เอช แอนด์ เอ็ม อะไรเงี้ยแล้วแต่
อ๋อก็เป็นแนวสไตล์ญี่ปุ่น
ใช่นอกจากว่าบางทีก็ก็จะมีแฟนผมพาไปซื้อคือแฟนผมก็เป็นสายแฟชั่นมากๆแล้วเขาจะเป็นแบบพาไปแหล่งแปลกๆบ้างก็มีบ้างครับ
โอเค
ครับ